5 ประเด็นหลังเกม ทีมชาติไทย บุกชนะทีมชาติสิงคโปร์ 3-1 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ 2 ข้อ 1 มาโน่เลิกอินดี้จัดทีมตามเสียงเรียกร้องของแฟนบอล หลังจากความพ่ายแพ้คาบ้านต่อทีมชาติจีนนัดที่แล้ว มาโน่ โพลกิ้งถูกวิจารณ์ไม่มีชิ้นดี ทั้งการจัด 11 ตัวผู้เล่นที่วางตำแหน่งมั่วซั่วไปหมด และการหยิบจับตัวสำรองที่ไม่เป็นผล อย่างไรก็ตามครับ ในเกมบุกเยือนทีมชาติสิงคโปร์ มาโน่ โพลกิ้งเลิกอินดี้เลิกดื้อด้วยการจัด line up 11 คนแรกตามเสียงเรียกร้องของแฟนๆทุกตำแหน่งครับ ผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัคกุล คู่เซนเตอร์แบ็กเอเลียสดอเลาะจับคู่กับสุพันธ์ทองสงโดยกฤษดากาแมนได้พักบ้างครับ แบ็คขวาเป็นนิติพงษ์เสลานนท์แบ็คซ้ายเป็นอุ้มธีราทร บุญมาทัน ในแดนกลางทิติวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ยืนคู่กับสารัช อยู่เย็น โดยที่มีเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ลงเล่นในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์แทนที่ของเจชนาทิพย์ในเกมรุก3สุบได้ลงสนามพร้อมกันเสียทีครับ ทั้งสุภโชค สารชาติที่ได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายตามถนัด ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาในตำแหน่งปีกขวา และศุภชัย ใจเด็ดยืนหน้าเป้า นี่คือชุดเต็มไม่มีกั๊กไม่มีลูกรัก ในแบบที่แฟนๆอยากเห็นมานานแล้วครับ ข้อ 2 ทีมชาติไทยขึ้นนำเร็วและเสียประตูง่ายอีกตามเคย ทีมชาติไทยต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่ง และบุกกดดันอย่างหนักตั้งแต่วินาทีแรก ก่อนจะขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่ 5 จากการซัดอย่างสุดสวยของสุภโชค สารชาติ ซึ่งลูกนี้ต้องชมเอกนิษฐ์ปัญญา ที่โชว์เจลีก connection กระดกบอลกลับหลังให้สุภโชคกระชากเข้าไปซัดเสียบตะข่ายสำเร็จ นับเป็นอีกครั้งที่ทีมชาติไทยทำประตูขึ้นนำได้เร็วภายในครึ่งชั่วโมงแรกของเกม เช่นเดียวกับนัดที่พบกับทีมชาติจีนครับ และก็เป็นอีกครั้งที่ทีมชาติไทยไม่อาจรักษาความได้เปรียบเอาไว้ได้ครับ เมื่อทีมชาติสิงคโปร์ยิงตีเสมอได้สำเร็จก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจคือทั้ง 3 ประตูที่ทีมชาติไทยเสียให้กับคู่แข่งนั้น เป็นการเสียประตูในลักษณะเดียวกันทั้งหมดครับ นั่นคือคู่แข่งโจมตีมาที่เสาแรก และผ่านบอลให้กับเพื่อนที่เสา 2 ชาร์จเข้าประตูไปโล่งๆ จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 1-1 ข้อ 3 สืบสานตำนานเทพ จากธีรศิลป์ แดงดา สู่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา เข้าสู่ช่วง 25 นาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาการแข่งขัน มาโน่ โพลกิ้ง ได้ทิ้งไพ่ตายลงสนามเสียทีครับ ดาวยิงที่คนทั้งชาติรอคอยธีรศิลป์ แดงดา โดยในช่วงก่อนประกาศรายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติไทยชุดลุยฟุตบอลโลก มาโน่ โพลกิ้ง ได้ให้เหตุผลที่เลือกธีรศิลป์มาติดทีม ทั้งที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน โดยกล่าวว่าธีรศิลป์เป็นผู้นำและเป็นคนสำคัญ ต่อให้ลงสนามได้เพียงแค่ 10 นาทีก็ยังมีประโยชน์ ซึ่งสำหรับเคสนี้เราต้องยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยครับว่ามาโน่ โพลกิ้งตัดสินใจถูกต้องแล้ว เมื่อธีรศิลป์ใช้ vision ขั้นเทพ เพียงการสัมผัสบอลครั้งแรก assist ให้เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา หลุดเข้าไปซัดเสียบเสาไกลอย่างเด็ดขาด ก่อนที่จะจัดอีกหนึ่ง assist ให้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาคนเดิม ยิงไกลเสียบเสาแรกเข้าประตูไปแบบสุดคลาสสิก ในนาทีที่ 87 ช่วยทีมชาติไทยบุกไปถล่มทีมชาติสิงคโปร์ได้สำเร็จด้วยสกอร์ 3-1 ดาวยิงขั้นเทพวัย 35 ปี ถวายพานให้ดาวยิงรุ่นน้องวัย 21 ปีซัด 2 ประตู ไม่มีการสืบสานตำนานเทพครั้งใดจะสมบูรณ์แบบได้เท่าครั้งนี้อีกแล้วครับ ข้อ 4 แข้งต่างแดนมีส่วนสำคัญต่อชัยชนะ รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้มีถึง 5 คนที่ทั้งเคยและยังคงค้าแข้งอยู่ในลีกต่างแดนครับ ได้แก่ธีราทร บุญมาทัน เอเลียสดอเลาะ เอกนิษฐ์ ปัญญา สุภโชค สารชาติ และศุภณัฏฐ์ เหมือนตา รวมทั้งธีรศิลป์ แดงดาที่ลงมาเป็นตัวสำรองและพลิกเกมให้กับทีมชาติไทย จะเห็นได้ว่าแทบทุกคนล้วนมีส่วนต่อชัยชนะในวันนี้ทั้งสิ้นครับ สุภโชค สารชาติทำได้ 1 ประตู ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาทำได้ 2 ประตู เอกนิษฐ์ ปัญญาทำได้ 1 แอสซิสต์ ธีรศิลป์ แดงดาทำได้ 2 แอสซิสต์ในขณะที่ธีราทร บุญมาทันสามารถทำได้ 1 พรีแอสซิสต์ครับ การค้าแข้งในลีกต่างแดนทำให้นักเตะเหล่านี้ยกระดับ ทั้งฝีเท้า ความคิด ทัศนคติ และสามารถสร้างความแตกต่างได้ในยามที่ทีมต้องการ หากทีมชาติไทยต้องการก้าวไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น การผลักดันให้นักเตะในประเทศออกไปค้าแข้งในลีกต่างแดนมากขึ้น นับเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญเลยทีเดียวครับ ข้อ 5 ขอบคุณมากมาโน่ โพลกิ้ง ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไปก็ตาม มาโน่ โพลกิ้งได้ประกาศก่อนเกมนัดนี้แล้วว่า หากแพ้ทีมชาติสิงคโปร์แล้วก็เชิญไล่เขาออกได้เลย ซึ่งทีมชาติสิงคโปร์ก็เกือบจะทำให้ความฝันของมาโน่เป็นจริงครับ เมื่อพวกเขาตามตีเสมอได้ 1-1 ในครึ่งแรก และกดดันใส่ทีมชาติไทยอย่างหนักในช่วงต้นครึ่งหลัง โชคดีที่จังหวะสุดท้ายไม่ค่อยคม มาโน่เลยรอดตัวไป ก่อนที่จะได้ความยอดเยี่ยมของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา และธีรศิลป์ แดงดา ที่ช่วยต่อลมหายใจให้กับมาโน่ โพลกิ้งได้อีก1วันครับ สำหรับอนาคตของมาโน่ โพลกิ้งต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ใหญ่ในสมาคม โดยเฉพาะมาดามแป้ง คุณนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย และว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลคนต่อไป โดยว่ากันว่าได้มีการวางตัวโค้ชคนใหม่เอาไว้แล้ว ถ้าไม่ใช่มาซาทาดะ อิชิอิ อย่างที่มีกระแสข่าวในตอนแรก ก็อาจจะเป็นโค้ชคนไทยที่ยังว่างงานอยู่ครับ เชื่อว่าการตัดสินอนาคตของมาโน่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้แล้วครับ แต่ไม่ว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ เราในฐานะของแฟนบอลชาวไทย ขอขอบคุณที่คว้าชัยชนะให้กับทีมชาติไทยได้ในวันนี้ และขอบคุณสำหรับความสำเร็จอย่างแชมป์อาเซียนคัพ 2 สมัยซ้อนด้วยนะครับ Thank you and good luck มาโน่ โพลกิ้ง หากคุณชอบเสพคอนเทนต์แนวนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel Siam Football Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ